กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะวันนี้มาพบมาพ่อซ่องแม่น้องเปลวอีกแล้วมาพบมาพ่อซ่องแม่น้องเปลวแล้วนี่เนาะแม่น้องเปลวก็ได้มาอยู่เฮือนแม่ยาเนาะแม่พี่น้องเอ้ยมาเฮือนแม่เฒ่าใหญ่เนาะ นี่แหละแม่น้องเปลวก็ <laughs> ไล่เอาน้ำกระป๋องปลาเนาะแม่พี่น้องเอ้ยที่ แม่ฮักของบ่อเซียงเนาะที่อยู่แคนาดาเพิ่นซื้อมา ให้แจกจ่ายพี่น้องเนาะแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เขาชื่อว่าแม่ฮักกับแม่ย่าของแม่น้องเปลวก็ได้เนาะแม่พี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวไปหาไปส้มกันเลยเนาะ ว่าภายในสิได้กระป๋องปลาน้ำเฮามื้อนี้ อ่าแม่แม่บุญหลายเจ้าก็นอนอยู่พุ่นนะ <laughs> สบายดี
สบายดี
นะสบายดีย่าปูเนาะ
สบายดี
เห็นแล้วนี่แม่พี่น้องเอ้ย
ยังไม่ยังเชียวไม่ยังเลยเด้อ
อ่ะ จับกล้องให้เอ้ยหน่อย ให้น้องชายจับกล้องให้เด้อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบ้าน ของปลาเนาะ
ป้าป่องปลาเจ้าเอามายังอันนี้
ตักเอามาอย่างวะนี่
มาแบบใดนี่มา
มาหยังหลายแท้ที่
มาซื้อคือมายังอันนี้
มาขายบ่บ่
มาขายหม้อคือไม้ข่อย
ฮะ สิซื้ออยู่ว่าสะสิขายนี่
ซื้อแล้วของผมมีเงิน
อ่าถ้าบ่ซื้อก็สิเอาให้เนาะ
เออ เออคำให้กะ
บ่ซื้อแล้วบ่มีเงินเข้าแล้ว
ของ
เออ
นี่กินน้ำลานนี่แหละ
ไอ มีทางแม่ฮักของแม่ว่าเสียงอะไรไอแม่ฮักของว่าเสียงเนาะให้พี่น้องไอ้เพิ่นให้มามอบให้แม่เฒ่าเนาะ
เอ
แล้วก็
อ เขาบ่ขอบใจมันเป็นไร
มอบให้แม่เฒ่า
บ่เข้าใจฉัน
ห้า ห้าสิบกระป๋องเนาะให้พี่น้องไอ้ มอบให้แม่เฒ่าห้าสิบกระป๋องเนาะแต่ทางเทิงนี่เฮาก็สิเก็บออกก่อนเนาะให้พี่น้องว่าไผสิได้นำแน่
สิคิดว่า
แต่ไปถอน้อยได้จ้ะ
เดี๋ยวก่อนแม่เฒ่าน้อยน่ะเนาะเอาให้แม่เฒ่าใหญ่ก่อนเนาะให้พี่น้องไอ้ แม่เฒ่าน้อยก็สิได้คือกันเนาะ
ว้ายันมาให้แต่ไม่เท่าใหญ่ว้า
มาดีแล้ว ไม่เท่าสิอ้วนกินอาหารเนาะ
ให้ไม่เท่าใหญ่ไม่เท่าน้อยเสียใจยางเมื่อแล้วข่อยมัน
ให้เต็มเท่าใหญ่สิ
ให้แต่ไม่เท่าใหญ่
ปันกันอีกแล
บ่ยาก้เนาะให้พี่น้องเอ้ยแต่เห็นว่าที่ซื้อได้นี่นะ
ว
เดี๋ยวแม่น้องเปียกมาวิทย์เลยกะแม่เอามาเลยนี่
ก็ธรรมดาเด้เพิ่นวิทย์วิทย์เจ้าของเพิ่นนี่เด้ บอก
นี่มันส่วนส่วนเรือเนาะนับมันด้วยเนาะหาสิบ
โอ้ยไม่เท่าใหญ่ก็อ้วนเดี๋ยวนี้กินน้ำลูกน้ำหลาน
อืม
กระป๋อง
มีแต่ซีนแต่ปลาไม่ได้ซื้อเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ประมาทหลาน
ปลากระป๋องว่าเตียงทองให้พี่น้องเลย
ว่าเตียงทองคือว่าปลากระป๋องคือว่าเตียงทองบ่เป็นนั่นกับนั่นนั่น
แม่น
เป็นแบรนด์
เอ
เป็นแบรนด์ของว่าเตียง
อ
เดี๋ยวเพิ่นหัวเพิ่นเอามาให้
ทองเพิ่นเนาะ
อืม
หกกับมาได้กะ
ก็กินว่าเตียงทองก็เบิดแล้ว
แม่มันหากับเงิน เงินแสนนึง นี่ซี
นะยัง
นี่เขาคงกับซีเพิ่นมาแจก
เนาะหาสิบเนาะ หาสิบกระป๋องนี่ของเป็นเป็นของแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ยขอบมกเข้าใจแล้วบาดนี้ไม่เท่าสิ
โอ้ย
นี่
อ้วนสิพี่ย้อนนี่แหละ
โอ้ย
กินอาหารไม่ได้ขาดกินข้าวไม่กินดิกดอกขาดลูกหลานมาแต่เมืองไทย
ของทะเลสังว่าแท้บ่
เท่าก็ได้ติ
โอ้
น้ำกันนี่แหละเนาะ
น้อยใจนะ
พอเฒ่าพอเฒ่าน้อยใจไปพี่น้องอ่ะ
วันนี้
ผู้เช่าหาสิ
สั้นคนละเศร้าหาเนาะให้พี่น้องให้แม่เฒ่าก็พอเฒ่า
พอเท่ากับเช่าหาไม่เท่ากับ
คนละเศร้าหา
อ่ะ
เช่าหา
เลย
บ่ให้น้อยใจบาดนี้
อืม
เดี๋ยววันนี้เนาะไอ
นี่ได้มีเท่าน้อยวันนี้
บ่าวเจงก็นอนนาติ
ของแม่เฒ่าแซนกันนอนหน้าเนาะแม่เฒ่าน้อยนี่
เดี๋ยวผ่ากันแล้วมาเอา
แทนกับป้านี่เบิ่ง
อืม
ให้คนละสิบกระป๋องบ่เนาะแม่เฒ่าน้อยนี่
อะไรก็เอาปองหนึ่งก็เอา
เออเพิ่นได้ซิปเลย
ก็เพิ่นให้นั่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก
พอเท่าพอเท่าแล้วเด้เท่าทองคำเด้
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ใครผู้คนเออ
อืมอืม
ผู้ถอยปองก็ได้
คนน่ะหาไป
ทำมาพ่อเอานี้
คนอาหารบ่
เอาสาวทอง
สาวทอง
หาทอง
เบิ่งคอยชินี้เบิ่ง
คนเนาะอ่ะอันนี้ของแม่เฒ่าใหญ่
อืม
กับพระเท้าติ
เอาไปเนี่ยกับพ่อเฒ่าของพ่อเฒ่า
ห้า
แล้วก็ใช้อีงอนมอนเลย
นี่
เขาโตมไป
ห้า
เอายังบอก
ตู้มันตู้มันของไว้
ก็ตั้งมาแล้ว
เอาคนไหนเอาไปก็ไปเขาในเฮือนพุ่นแหละ
ห้า
ว่าหันก่อน
มีตู้มันเลย มีตู้มันเลย มารับของ
เริ่มมา
มานี่
บริจาคมา คนใจบุญเพิ่นนั่นน่ะนี่
คนละสี่คนหาก็ว่ากันไป
อ่าคนอาหารเนาะ
เอ๊ะทีนี้นี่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 
นี่นี่นี่แบ่งกันเนาะนี่อ่ะเป็นคนอาหารเนาะ
นี่ อืม
คนไหนอยู่ใกล้กับห้องมาเนาะให้มันแจกทั่วถึงเนาะมาเลยกันไร
อืมบ่ถึงบ่ถึงข่อยข่อยสิให้แล้วมื้อนี้
แอน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่
กายเนี่ยมาเทิงไม่เถาเพลงนะ
แปด
แปดอ่ะตอนนี้ขีดเนาะ
อืม
โดย
เอาแต่พี่บ่พี่กัน
เด้อมีตู้มัน แต่เซนทองคำ
โดย
เด็กอะ
มันพ่อกับจะ
ไปอีก
อ่ะ
ไม่ใช้ของใกล้
มัน
อืม
ทำภายใกล้เนาะภายอยู่เพื่อนกามาเนาะ
ใกล้ๆ
ถ้าหายแล้วเนี่ยจะลอง
เออสาวทองอ่ะสาวห้องเพิ่นมาเอาเนาะเดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปแล้วเนาะเพิ่นพี่น้องเลย
อ่าสะทองเออ ห้องแม่ เออ
แต่เนาะมือกล้องคันนี้เนาะ
เอ้ยมือกล้องกับ
เป็นได้ไหนเนาะนี่เพิ่งหาน่ะ
เหงานอนแล้วมือกล้องกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมอน นั่นว่าทักทายบ่หยังกับเชยยิ้มอยู่
แม่เฒ่าก็จะเดินก้อน ก้นพี่เลยดิพาหลานมาแต่เมียนมานี่
อันนี้แม่เฒ่าน้อยอันนี้แปดฟองพ่อแม่พี่น้องพ่อเพิ่นกินหลาย
ไปถามน้อยแปดปองเนาะพี่น้องเลย
บ่ว่าเพิ่นเอาเองในอันนี้ได้
ไปเอาเอง
เอาก็มีมีห้าคน เอาเฮ้ยบัดมื้ออื่นได้ซะ
เลย พูดไปตู้ไปนั่งพุ่นเนาะ
มาแรงมาในไม่ด้วย
มานั่งนี่
แมงพูดแมงพูดมาเนี่ย
แรงพูดให้
นอน
นอน อ่านกันเลย เพิ่นสิมาบริจาคเครื่องมีแต่นอนอย่างเดียว
เนาะมอบให้ไปตู้มันเลยเนาะ
อืมอ้าว
โดย
นี่ไม่ตู้
ปองปลานี่ก็เป็นทั้งแม่ฮักของว่าเสียงเพิ่นอยู่ทางแคนาดาเนาะเพิ่นให้มาแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ
นี่ นี่ฮะกูบอกว่าเสียง ยังบ่จักอยู่อยู่เว้าบ่เป็นนะแค่ได้หรอกแค่ได้หลายอยู่ที่ใด
<laughs> จาก
ผ่านบ่
เออ
อยู่ประเทศนอกคนใดเนาะ
ยังบ่เป็นเว้าบ่
เว้าบ่เป็น
กินซื่อแล้ว
ขอมกขอบใจ
เออ
กินลูกน้ำลานแล้วกินเว้ย
น้ำเพิ่นในลายเอามาให้กะ เออให้ให้เกิน
นั่น
แล้วจะว่านี่กัน
ในห้างให้มีไปทุกภพชาติเด้
ได้กินแล้วอ่ะไอ้ทางบ่เคยได้กิน
อ
โดย
ก็ได้กิน
เจ้ามันเจ้ายืน
เพิ่นให้ลูกหลานเอาให้
อืมให้กว้าง
เท่า
อันนี้เนาะเพิ่นแนะไว้แต่ว่าอ่าบ่มีคนมาเนาะ
ให้กวางให้เจ้าเป็นเศรษฐี ไป ทุกทุกชาติ
บ่มีคนมาบ่ให้เป็นหยังเนาะ
เอามีบ่ให้ให้ให้แม่เฒ่าน้อยก็ไล่คือกัน
<laughs> ให้แต่น้อยก็ได้ติ
อืม
ว่าเป็นทางอากันเนาะพี่น้องแต่เพิ่นอยู่หน้าเพิ่นเนาะแต่เฮาก็สิแนะไว้ให้เพิ่นเนาะ แบ่งไว้ให้เพิ่นเนาะให้พี่น้องเอ้ยใช้สาวทองเพิ่นมาอยู่บ่
เอ๊ะเราหากำลังสิมา
อื
เมื่อไหร่เพิ่นมากก็ให้
ม
ทำบ่แพงบ่เอิ้น
เพิ่น
จับเอาเจ้านี่เออ
ได้
เขาเพลงอื่นได้ที
<laughs>
อืม
อ่านเขาเพลงบ่เอิ้นเพิ่นบอกอยู่
เขาบอกแพงบ่ได้เอิ้นได้ มาเอาจะให้
แพงได้เพิ่นบอกจะเอิ้นเอานี่
เออถ้าเตียงได้ละไม้
อืม
เอิ้นบอกอ้าวมานะ
ถ้าเตียงถ้าเตียง ถ้าเตียง
เด้มามามา
เอาไปยังคือว่าบ่อยากเข้ากล้องเนาะ
มาเข้าได้เพิ่นมาบริจาคเพิ่นให้เข้า
บ่เข้ากล้องก็บ่ให้ได้
เพิ่นสิบ่ได้ให้ให้ได้นี่ได้
กล้อง
<laughs>
ต้องชนแนวหนา
ทายมาโลดมื้อใดเฮาก็ยอมรับว่าเฮาทุกข์เฮายากอยู่สิอายเพิ่นยัง
เออไทย เออเอาไหม
แม่บุญนายเพิ่นอายบ่
เออ
อืม
เอ้า
ตายแล้วจะบอกเนาะสิบอกได้ไร
โอ้ย
อ้อยังอ้อแล้ว
นั่นไปที่ไหน
เออ
ไปแล้วอืม
ไปเลย
แบ่งคนหาปองเนาะ
ไปแล้ว
ของ
มาหาปง
ทอง
ไอ้เจ้านั่นไปเอาบ่เอาบ่
มันนั่งพี่เล่นเอากระไร จะเข้าป้อง
โอ้ย
เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องไว้พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นอายผู้ช่างบ่เพิ่นอายเพิ่นหุ่นเพิ่นบ่จักอายหุ่นหยัง
เอาบ่อยนะเอา เอาหญ้ามาให้สองปองนี่มา
อายทั้งโซนเพิ่นน่ะ
มันแม่เป็นให้กับกองนี่
เอาไหม
แจกจ่ายให้พี่น้องเอ้ยทั่วถึงกันเนาะ
เออ
ญาติพี่น้องเฮา
เออสมอนกับแม่เฒ่าก็เป็นคนขี้โดดอก
เดี๋ยวพูดปอง
อ่ะ
มามา
ไป
มา
งามคือมอนใครรักกู
มานั่ง
นะคะแคบ
อุ้ยแม่มาแม่
ใช่เด้งามอยู่ก็ได้
เพิ่นว่างามได้
ข่อยบ่งามบ่จ้ะ
เพิ่นว่างาม
น่ะงามคือมอนตาใครรักกูนะ
ให้เขาพูดปองฮะ
เลย
อ่ะหายผู้ชมอ่ะ
เออ
ไปนั่งมานี่บ่ไปเฒ่าดีบ่เด้อสมอนให้สิดอก
เอาเพิ่นมาแจก
แม่ก็มายืนทางหลังแม่น้องเปียวด้วยแม่พี่น้องแม่แม่น้องเปียวสิหันกล้องหน้ามาหาเพิ่นแหน่มื้อนี้เนาะ
อย่าลืมมันมาอันมีหยังมีหยังก็มาบริจาคอัน
มา
โดย
แม่เฒ่าน้อยเพิ่นนี่เด้อเพิ่นบ่มีนี่
นี่ก็เนาะก็ เป็นปลากระป๋องทั้งแม่เพิ่นพ่อเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่ก็แจกทางเขาประตูแล้วเนาะทางเขาเออแจกทีมงานเพิ่น
เฮ้ยมาเตียงว่านะเฮ้ย
เออบ่เตียงทอง
โดย
เออเพอเวอร์อยู่
ปลากระป๋องเขาว่าเตียงทองเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของบ่าวเตียงทองเพิ่นเด้นี่ลองลูกเพิ่นเด้
แม่นแม่เพิ่นช่วยอุดหนุนเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวข่อยกินเตียงทองเบิดหน่อย
เออ
อันนี้ก็ถือว่าโชคดีเติบได้นี่กะเพราะว่ามาตนา
เนาะ
มาตนาก็มาพ่อของแจกพอดี
โดย
พ่อของแจกข่อยก็จะเอา <laughs> ของแจกเพิ่นไปกินอยู่นะ
ว่าเกิดขึ้นให้นัก
ไปกินอันตอนว่าข่อยอันเฮ็ดอัน
ว่าเกิดห้อง
ร่องมันเมื่อยๆนะสะ
อืม
เฮ็ดร่องมันเมื่อยๆน้ำขนมจีน
บ่เฮ็ดไอ้น้ำขนมจีนเฮ็ดน้ำกระปุ้นก็แซ่บอันนี้ก็
โอ้เจ้าเจ้าลองเฮ็ดเด้
โอ้เคยเฮ็ดแล้วแซ่บ
โอ้ โอ้วันนี้ข่อยก็จะได้สูตรจากสาวที่นี่เนาะเฮ็ดเฮ็ดหน้าหุ่นปุ้นแม่นบ่
แม่น เฮ็ดน้ำกระปุ้นก็แซ่บ
เฮ็ดจังไดบอกสูตรมา
อ้าวว่าก็เฮาก็เฮ็ดคือน้ำกระปุ้นเฮาได้แต่ว่าเฮาเอาตอนปลาปลากระป๋องเด้
บ่ยันละ ยันลาเพิ่น
แม่นเฮาก็ไปตำไปป่นเนาะ
วันนี้นะข่อยจะเอาเมื่อไว้อีกได้มื้อนี้เผื่อมีคนมาบริจาคอีกญาติพ่อ
โดยไปไปไปเนาะ
บ่แล้วข่อย
แหม่เพิ่นฮุบเมื่อแล้วแม่พี่น้องเอ้ยคือบ่ใส่พกเสื้อเนาะเนาะ
บ่แล้วข่อยจะเป็น
เชื่อแล้ว
<laughs>
อันนั้นน่ะถกยาง
เออหังทองคำกับหังแสน
ฮะ แสนเออ
เอามาให้สาวทองแน่เนาะหาปองเนาะเพิ่นบ่เข้ากล้องไว้พี่น้องเอ้ย
ตั้งไม่ให้แล้วนะตั้งไม่แล้วเก็บเองกูเก็บเองกูก็ได้ตั้งไม่แล้ว
อายเพิ่นบ่เข้ากล้องดิ
เพิ่นอายเพิ่นว่าหน้าบ่งามเพิ่นน่ะ
แล้ว เต่าแล้วอันนี้ให้เขาแสนทองคำบ่งาม
เพิ่นว่ายันหน้าเพิ่นว่างามเพิ่นว่า
เอ้ย
ก็ยาได้ตัวเฒ่าเลยให้มันงามทุกสาวก็บ่งามเลย
อย่างเนาะ
เนาะ
อันได้นี่ถามสมอนท่านถามเนาะเพราะว่าที่นี่ จักมาแต่ใช้เนาะสมอนก็ได้
นะถามมันได้เนาะ
หาไล่อันนี้คือของเจ้าซื้อมาผากบ่คือที่ใดอันนี้นะ
ก็เป็นทั้งแม่ฮักของบ่เสียงเพิ่นให้ซื้อมาแจกมาบ่แม่นว่ามาแจกหรอกว่าอยากซื้อมาให้แม่เฒ่าแม่เฒ่านะของครอบครัวของเฮานะ
อ๋อ อ๋อ
แม่น
เข้าใจ
ให้ญาติพี่น้องให้ได้กินทั่วกันเนาะ
ว่าแล้ว อืมเราก็แบบว่าให้แจกให้ญาติ
แม่นให้ญาติพี่น้องทั้งแม่น้องเปลวเองเนาะ
พี่น้องให้ อ๋อแบบนี้เนาะอ่
แม่น
ทั้งไม่ยาก
าเนาะเออ
ทั้งแม่ย่าก็ได้แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้
ก็ ขอบมุกขอบใจเพิ่นอะไรเนาะป้า
คนละห้าสิบนั่นก็ได้
เออค่ะ
เติ้น อ๋อก็แบบว่าเพิ่นก็
ใจแล้ว
อืมเพิ่นก็มีจิตใจบุญแบบ
กินน้ำลูกน้ำหลาน เอ้ยแม่ได้
ให้ทั่วถึงเนาะ
เออ
แม่สิเมื่อได้ได้บัดนี้
โดยไปเนาะ
ให้เพิ่นให้เพิ่นโชคดีนะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
แม่ได้ได้แม่เมื่อได้ได้ลูกเอ้ย
โดยก็อวยพรเพิ่นเนาะ
มีแต่สิ่งเดียวนี่แน่เนาะสามอนก็มีแต่ขอให้แม่นั่นอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อเออ
โดย
ไม่แห้ง
มีแฮงคือกันเนาะ
โดย
เออเท่านั้นแหละมีแต่คำมามีอยู่ดีมีแฮง
เพิ่นก็อยู่ดีไม่แห้ง
มีแต่คำมาอยู่ดีมีแฮงและสบายดี
โดย โอ้เพิ่นก็บ่ได้ต้องการเนาะแค่ว่าเห็นญาติพี่น้องได้รับเพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะทางแม่เพิ่นก็
อ๋อ
เพิ่นก็อิ่มอกอิ่มใจเพิ่นแล้วเนาะ
มือคนเลยเนาะ
แหมแปลว่าเพิ่นได้กินได้เฮาก็ได้กินน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
มึงบอกคือมึงเอาแล้ว
อืม
เอาแล้วข่อยยังเอาเมื่อไว้แล้วข่อยยังบ่ไล่
แล้ว
เพิ่นย่านเพิ่นย่านเพิ่นย่านเฮาเอาน้ำเพิ่นอีกได้อันใด
ข่อยมาปอดหนึ่งแน่เนาะ
เออ
มันฮุบเมื่อจะทุกเชื่อเพิ่นเมื่อกินนี่
ข่อยก็ได้เป็ดขอนเพิ่น
มัน
อ่า
โดย
ข่อยก็ได้เป็ดปอง
ก็คือว่าบ่มีคนอยู่เรือนเนาะ มีเท่านี้แม่พี่น้องเอ้ย
เอา มีแต่กระเจ้าให้เอาหน้าเพิ่นยังแต่เป็นลายแต่มันมีดินมีรอนเฮ็ดสวนมัน
บ่ได้มาพ้อก็ได้เนาะ แม่น
นางทองบุญเขาฮอตกล้อง
จุหมอกจุเพิ่น
อืมในตู้ก็บังสภาพท่านคุยกันเนาะ
ฮะ
เอาสภาพยังอ่ะ
แบบนั้นแน
เลย
่จะพาแบบนี้แน่มันนอกมันนาก็ฮู้อยู่
ว่าไกลก็ได้
เออเอาหลังกล้องก็บ่เป็นหยังเนาะ เออ อ่ะโอเคสนองให้พี่น้องเอ้ย ในแม่น้องเปียวก็ได้มาแจกมาจ่ายเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ แม่เฒ่าใหญ่ก็ได้รับแล้ว
หับแล้ว
พ่อเฒ่าก็ได้รับแล้วเนาะ พ่อเฒ่าว่าให้แต่แม่เฒ่าพ่อเฒ่าบ่ให้ว่ะ
ได้คือคน
ก็เลยแบ่งให้คนละเศร้าหากระป๋องให้พี่น้องเอ้ย
ถ้าหาเด้อได้แล้ว เสียใจเพิ่น
ใครจะไม่เท่าคนไหนได้
กูเช้าหาว่ะ
เลย อ่ะโอเคสนองให้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะมาแม่น้องแม่น้องเปียวก็มากับน้องเนาะสบายดี อันนี้คือน้องชายของแม่น้องเปียวเองเนาะ ไอ้น้องชายแบบ พ่อเดียวกันแต่คนละแม่เนาะให้พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้น้องสาวให้พี่น้องแม่เดียวกันพ่อเดียวกันคนนี้เนาะ
หากันว่าติ
<laughs> หนาคือกัน <laughs> เออ
อันนี้เป็นยังซะนี่
บ่ มี เอฟ ซี สงสัยเนาะแบบว่า มีแม่น้องเปลวค่ะหน้าหน้าเจ้ากับแม่หน้าแม่ยายคือบ่คือกันเนาะแม่น้องเปลวก็ว่าไอ้นี่ก็เป็นแม่หน้าเนาะแม่พี่น้องเอ้ย แม่ของแม่น้องเปลวเพิ่นก็เสียแต่โดนแล้วเนาะ
เอ้าเรา
นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
ชักยาน่ะนะ
คุณน่ะเพิ่นสิเตรียมไปให้ไปหน้าบ่
แล้วไปชักยาไข่บ่สบาย
ไปไข่น่ะ
โอน
อ้า บ่
มาท่ายโจร
โจรบ่นี่บ่ ป้าเตอ มือจะไปเฮ็ดหยังอะน่ะเบิ่งหั่น
จับแต่พื้น
อืมไหนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมือเราสู่ชีวิตดีๆ
มือไปว่าอะไรกับมือสู่ชีวิตนะ
อืมเบิ่งแน่ ป้าเป็นแต่ด้วยแท้นี่
แต่แต่
<laughs> ว่า เงินคำจะไปใช้ใช้วัดนี่
แต่รวยแบบพอเงินคำ
เป็นแต่รวยอยู่หักแต่เงินค้ำบ่มีไส้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะป้าไปใส่ไปฉีดยาเนาะ เพิ่นบ่สบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือใหม่เพิ่นก็เฮ็ดกับมันได้เฮ็ดกับไม้กับตอกเนาะเพิ่นทางป่าได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ไม่แต่สู่ก็ไม่กับตอก
โอ้เนาะ
ก็ได้เมื่อย
บ่ได้เอาบ่ได้แบบบ่ได้เอาบุญวาสนามาสู่เอาแฮงสู่เนาะ
เอาแห้งสู่อะไรมีบุญวาสนาคือหมู่
โดย <laughs> จักไผมี
ไม่มีดิ
มี
<laughs> มีสู่
มีแต่แห้งสู่เลยมีแต่บ่มีบุญวาสนา
มีตามแห้งอย่างเดียว
มีบุญว่าบ่มีบุญวาสนาแบบว่าถือลอตเตอรี่อีหยังอะนะบ่มีได้
อ๋อ
บ่มีได้บ่มีได้สะด้อยเฮ้อ
เออแซลมอน
ถามแล้วดูจะกระดิ่นอยู่บ่เด็ก
จักเจ้าได้ซื้ออยู่บ่
ปีนึงซื้อเท่านึง
งานได้คือว่าอยากมีวาสนาหมู่ซะเนาะ
เอ้า ข้อยก็อยากมีอย่างว่านั้น
เออ
คำว่าคนมันสิมีปีหนึงซื้อเท่านึงมันก็ถูกเด้อศาสนีเพิ่นเด้อ
โดย
อันนี้เฮาก็ต้องบังไว้อย่างน้อย อย่างน้อยก็ได้ซื้อหั้นนะปีหนึงซื้อเท่านึงก็อย่างน้อยก็ต้องได้ซื้อ
โดย แบบชั่วโมงนี้คือบ่เห็นจะลงคลิปชั่วโมงนี้นะ
คู่มือนี่นะ
โดย
มันยากเวียกยากงานหลายคู่มือนี่
อ้าเป็นได้เวียกจ้ะน่ะ
เวียกข่อยนะ หน้าก้มอยู่น้ำขี้ดินอย่างเดียว
โอ้ยังพ่อหน้ายังขาวได้ซะเนาะ
มันมีสูตรได้เลยทำวิทย์กันว่า
ว่าเป็นหยัง หน้าขาวแห้งนี่นะ
กันบ่กิน
ขาวอยู่ขาวอยู่
เคิน นะ
กะไข่กว่าเก่าอยู่เนาะ
หึ
แม่น
เอออันนี้ก็คือว่าเป็นการหยอกกันเนาะอันนี้ก็ไข่ไข่ไข่อยู่บ่ดินนี่ใด
อ่าใครอยู่มันก็ขาวขึ้นอยู่แถวนี้เนาะเกลี้ยงอยู่แต่มันยังเหลือแค่แถวนี้
เพราะว่าเขากิน ข้าวข้าวขึ้นบ่ อ๋อข้าวขึ้นดิ
อาทำวิทย์ไปเห็นเพิ่นแน่
แม่น
มอนจะใส่หยังตัว
อื มอืมอืม
เอาไว้ด่าเอาไว้
ใครอยู่จะคำบาข่าว
ขาวอยู่
เด้าได้จังไรบ่ข่าวเพราะว่าอยู่แต่น้ำขี้ดินอยู่แต่น้ำแดด
อ่า ดินดูดออกบ่เนาะ
ย่านแม่น สงสัยสงสัยดินนกดูดดอกเนาะแม่นอยู่แม่นอยู่
<laughs> แม่น
จริงบ่ว่าบ่เมาง่ายๆใช่ศาสนี ทำแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดเวียกงานการที่แบบว่าบ่ออกคือออกแห้งหน้าเด้หน้าลำได้
อ๋อ อันนี้คือออกแม่นบ่
เพราะว่าชีวิตเออชีวิตของข่อยมันจะเป็นจังซี่ถ้าแบบบุกเบิกคู่มือคู่มือจังซี่นะเฮ็ดแบบอีกเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่น้ำเลดฮะ
อืม
หน้าคือจะว่าคือจังว่าสดใสคือจังว่าขาวมานั้นมัน
อ๋อ
มันเป็นย้อนหยังเนาะ
ป้าก็ยังไว้ให้เป่านะ
ก็จักว่าเป็นย้อนหยังเป็นย้อนว่าคนมันถือมาแบบนี้เนาะจะว่าบ่
อ๋อ จักจักถือมาไปได้เนาะบ่ฮู้หรอกตัวนี้น่ะ
อืม
แต่
เอ้าขนาดแต่แต่ก่อนข่อยบ่ได้เฮ็ดแอดเบียกแม่นบ่
โดย
จะบอกว่าหน้าข่อยล้ำเนาะ บัดนี้ข่อยเฮ็ดเบียกอย่างเดียว
เออน่าจะ
บอกว่าหน้าข่อยขาว
เหือออกเนาะ
เพื่อออก
อืมคล้ายๆว่ากำพร้ากำพร้ามันก็ออกน้ำเหือแม่นบ่
ผ่ามันออกเพื่อเพราะว่าเพราะว่าเหงื่อเขามันจะออกแบบย่อยน้ำหนาน้ำตาเด้
อ๋อ เอาง่ายๆว่าจะอบคักอีหลีเนาะ เห็นแต่ผู้ดังเจ้าบ่
เห็นเห็นเห็นแต่อันนี้แต่ก็เออผู้ดังก็ไม่ได้เห็นได้เห็นแต่ตา
<laughs> บ่ได้เห็น
จะบอกพิษ
หันใจได้อยู่บ่ไหนเนาะ
เห็นได้ตา
เออ
ได้บ่ได้ก็ต้องอดทนเพื่อความงามเอ้ย
ใส่ อี
อ้าว่าหลายยังใหญ่ห่างเนาะสาวทีนี้เจ้าจะค่อยเจ้าก็ไปหาเจ้าก็เลยแหละ
ใส่ครีมอะไร เอาเราเห็นแล้วสาว่า
เฮ้ย จะว่าจะว่าว่าหน้าค่อยขาวให้เริ่มเหงเขาเหงเขาได้หน้าค่อยว่าก็คืนแห้งเดี๋ยวนี้
อ๋อ บ่เนาะบ่ข่อยก็เห็นแป๊บเดียวข่อยก็ฮู้เลยว่าหน้าเจ้ามันสดใสขึ้นเนาะ
เออเออใครใครเนาะ
แต่ปกติเห็นหน้าเจ้ามันสีดำคล้ำแล้วก็คือสิเมื่อยนะ
ใครที่จะ คือเมื่อยคือคนสิบดน่ะติ
แม่นคือคนสิเบิดสัญญางแบบก็โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะแม่พี่น้อง
ย่างก็เห็นคือจังว่าคือจังว่าคือคนจะล่มจะยังนะเนาะประมาณนั้นเนาะ
แม่นแม่นซั่นแหละ
ครั้งนี้แล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
คักแน่อีหลีจังว่าตอนนี้คือเห็นมีสีสันแล้วเนาะ
คือว่าตอนนี้คือจังไรคือคนนะบ่บัด
คือคนหน่อยนึงบ่หรือว่าคือหยังกะครึ่งคนครึ่งผีบ่ซั่น
นะคือคนนั่น
<laughs>
อ่ะแล้วแต่ตามนั้น
ว่าหยอกกันเนาะให้พี่น้องเอ้ยว่าหยอกอาแล้ว
อ่ะตามนั้นมันยังเฮ้ยนะ
เอาหมากไม้ไปให้ผู้เฒ่าก่อนอ๋อเอาหมากไม้ให้ผู้เฒ่า
สบายดี
โดยบ่ให้บ่คนถือกล้องนี่เนาะ
ถึงเฒ่ากันเนาะ
ให้ผู้เฒ่าก่อนติไปซั่นเนาะถ่ายกินน้ำลังซะ
เพิ่นให้ผู้เฒ่า พอไทยผู้เฒ่าชาวมอนคือสิบ่ได้กินนะชาวมอนไม่เฒ่า
เนาะเจ้าว่าเฒ่า <laughs> ดีใจอยู่เนาะ
เฒ่าอยู่เท่านั้นโอ้ยตายแล้วหายแต่ผู้เฒ่า
สรุปสรุปแล้วดีใจแม่นบ่
บ่ดีใจบ่ได้นะเพราะว่าข่อยบ่ได้เฒ่าเด้
บ่ได้กินบ่ได้กิน นั่นแหละจะว่าบ่ได้กินก็ถือว่าหานุ่มนะ
เพราะว่าเฮาหนุ่มเด้บ่ได้แต่ผู้เฒ่าอันนี้ยินบ่กินนี่พอเราเอาไม้ไปให้ผู้เฒ่าอันผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
แม่น เฒ่าผู้เฒ่าเนาะ
ป่านเฮาเพิ่นยังหนุ่มอยู่บัดนี้
สงสัย สงสัยคนอยู่หันเฒ่าเบิดซะเนาะได้กินหมากไม้หั่นน่ะ
ไปว่าเฒ่าบ่ได้เสียตอนนี้
เฒ่าเด้อบ่
ได้กินแล้ว
อ้าวซะเนาะเจ้าก็ยอมติน่ะ
เฒ่าเลยนะ
เออ
มันยังเฮ้ยอันนี้บ่เฮ้ยน้ำมุดเลย
บ่
น้ำมุดบ่อนเนี่ย
เจ้าก็ยอมติ ยอม
ยอม
ยอมได้กิน
ยอมได้กินเฒ่าก็ยอม
โดยฉันยอมยอมเฒ่าบัด
ยอมเฒ่า น้ำมุดนี่คือน้ำมุดของอันนี้คือหมักเป็นห้องหมักมุดเนาะบ้านเนาะแต่ว่าหลายบ้านเป็นห้องหมักยางนะอันชนีเอ้ยนี่นะ
อืม โอ้ย บางอย่างบ่
เออเป็นห้องหมักยางเมืองบอนกันอันนี้บ้านเฮาห้องหมักหมักมุด
หมักน้ำมุด
หมักน้ำมุดแต่แต่ฐานมุดอยู่
หมักน้ำมุดอันเดียวกันบ่
อยู่ประเทศไทยเนาะจังแมนประเทศอย่างไรเนาะแต่ว่าเห็นเพิ่นขายนะเนาะตามท้องตลาดก็ชื่อจะเอามาจากไทยจะเอามาจากทางอื่นก็บ่ฮู้แล้วแต่ว่าบ่ได้เป็นคือของเฮาเนาะ
อืม บ่ บ่บ่
ของเฮาบ่บ่ได้กินแต่หึงได้
<laughs> จนลืมบ่
ลืมลืมรสชาติมัน
<laughs>
ตะกี้ตะกี้ มันมีมันนี่ก๊กนึงละเฮือนเนาะ
แม่น
ตอนนั้นจำได้ได้สาวสาวมุนทาได้ขึ้นเนาะ
พุ่น พุ่นพุ่นนั้นตกพุ่นนี้ตกจังดิ
หลานตก หลานตกกงใหม่
แบกกันไปอะติ
รส รสชาติเก่า
รสชาติเก่าหวานคือเก่า
รสชาติเก่าหวานคือเก่า
หอมคือเก่าอ๋อ
หอมคือเก่า
อืม
แซ่บคือเก่าเนาะ
แซ่บคือเก่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยแซลมอนเพิ่นเว้าเพิ่นหน้าขาวเนาะเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็ก็คอยจิ้วน้ำกล้องได้ ร้านเนี่ย ก็ยืมกล้องได้โดนนี่เพราะว่าเจ้าบอกว่าหนาก็ขาว
คำว่าหน้าคำว่าว่าหน้าดำนี่นี่เทิงติ
คำเจ้าบอกว่าหนาเขาเราคอยป๊บได้ดิ
ตรงไหนเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ป๊บไปได้ดิ
บ่ถามนี่เนาะอันที่เจ้าว่าเฮ็ดเวียกจะเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
อันนี้ นะ เห็นเรียกนะ ตอนนี้ดงมัน เฮ็ด สวนมันสำปะหลังสิปลูกมัน
สวนมันสำปะหลัง
สิสิเริ่มปลูกมัน
อ๋อ
ตอนนี้ เพราะว่าให้เขาบุกเบิกแล้วก็มันนี่คอยก็เป็นคนไปเก็บ
อืม
ห้างไม้ห้างหยังเพราะว่ามันเป็นดินดินไม้เด้สาวชนี
โดย
ดินไม้ข้อยก็ต้องได้ไปเก็บห้างเก็บหยังมันทอดเพื่อว่าจะคุ้ม
อืม
คุ้มแล้วที่นี่ข้อยก็จะพอกองที่ห้าที่ข้อยคุ้มข้อยก็จะปลูกหมักแตงต่อแล้วบัด
อ๋อ
ซ้ำข้อยสิขาย
ทำธุรกิจเนาะ
คิดไว้ก่อนได้
เออก็ได้ขายได้เนาะ
อืมคิดไว้ก่อน <laughs> แบบว่าปลูกหมักแตงหมักแตงเนี่ยหมักแตงกิ่งเนี่ยเพิ่นก็จะฮ้องหมักแตงกิ่งคือเฮาอยู่บ่
อืม
ฮ้องคือกันบ่
คือกันคือกันแต่งจริงคือกัน
คือกันบ่อืมหมักแตงกิ่งอันถ้าหมักแตงมาหญ้าฮ้องหมักแตงกัวเนาะ
แม่น
แตงกัวแตงกิ่งจังซี่เนาะนี่ก็สิปลูกหมักแตงกิ่งเด้สิกองที่ห้ามันเด้
แม่น อ
เพราะว่า
ื ม
เก็บอีกจักห้ามื้อก็แล้ว
อืม
เดือนหนึงพอดีเจ้าชนี่เขาเก็บกองที่ห้า
ป้ากว้างอีหลีเนาะ
อัน
เบิดได้บ่
ประมาณสามไร่
ป้า
ถ้าถ้าถ้าเพิ่นห้องบ่แม่น x x สาม x ตาเนาะสาม x ตาสมมุติว่าห้องไร่นี่ไร่หนึ่งมันมันมีจัก x x ตาหนึ่งมันมันเพิ่นห้องจักไร่ห้าไร่บ่คือสิบไร่
จะมาถามแม่น้องเปียวก็ได้เด้ออันเรื่องแอคตานี่
มุนตุ๊บเนาะ
บ่ฮู้
สามเว้าง่ายคือสาม x ตาเนาะ
เอาง่ายมากว้างกว้างก็พอเนาะ
มันกว้างก็พอเนาะ
เข้าใจกันเองเฮานะ
เออเข้าใจกันเองโอเคค่ะวันนี้เจ้าสิเอากล้องไปจะไปจากข่อยแล้ว
<laughs> ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
<laughs> คำใกล้ค่ะ ไปหาได้กิน
<laughs> ไปไปหาอะไรกินกันไปอ่าโอเคเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้เนาะ <laughs> เพิ่นไปหาแนวกินแล้วให้พี่น้องเอ้ยสาวพรเนาะ อ่าโอเคสำหรับให้พี่น้องเอ้ยสำหรับวันนี้เนาะแม่น้องเปียกับเซลลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงซ้ำนี้กันเนาะก็ขอบคุณขอบคุณแม่หักทางทางแคนาดาเนาะให้พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นได้ซื้อปลากระป๋องของบ่าวเตียงทองให้เนาะให้พี่น้องให้ซื้อมาแจกจ่ายให้พี่น้องเฮานี่แหละเนาะ ซื้อมาให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าญาติพี่น้องเฮาเนาะ ให้ได้มีอยู่มีกินเนาะให้พี่น้องเอ้ยของพกพาง่ายเนาะหิวเมื่อใดก็แกะกินเนาะให้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามได้รับชมช่องของแม่น้องเปลวเนาะสำหรับวันนี้สบายดี